พี่สา
อันนี้สีส้มสวยนะ
เดี๋ยวน้องให้พี่สาใส่รีวิวให้ดูนะคะ
ได้เดี๋ยวสาใส่รีวิวให้ดูนะคะพี่ นี่อันนี้ก็สวยนะเก๋นะ
สวยทรงเก๋ๆเลยพี
อืมอันนี้สว่ยเออพี่สาวว่าอันนี้สวย
รุ่นนี้เก๋
อันนี้น่าเก็บนะ เออ
นะคะ ถ้าสนใจแจ้งได้เลยนะคะ
ได้เลยนะคะ รุ่นนี้หนูขาอันนี้นะคะ
สมุด
เห็นไหมปลายขากางเกงอ่ะเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆ
นี่เลยเดี๋ยวก่อนนะ
เป็นแบบเป็นจ้ำแบบนี้
พี่อันนี้เลย
สั่งวันนี้ส่งวันพรุ่งนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่เลยตัวกางเกงทรงเขาเป็นแบบนี้เก๋ๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้เป็นทรงกางเกงของเขานะคะ พี่ขา
นี่
นี่
เดี๋ยวน้องปักหมุดรุ่นใหม่แล้วนะพี่นาลีนะ
เดี๋ยวให้น้องน้ำปักหมุดรุ่นใหม่ให้นะคะ ตัวเสื้อนะคะเขาจะผ่าข้างแบบนี้นะ ตัวเสื้อผ่าข้างแบบนี้นะคะ ตัวเสื้อใส่แยกชิ้นได้นะสำหรับรุ่นนี้ใส่แยกชิ้นได้นี่เลย เก๋มากรุ่นนี้นี่คือใส่แฟชั่นต้องเก็บนะ สวย อันนี้เป็นตัวกางเกงเก๋มากนะ พี่คะนี่อันนี้เป็นสีออกแบบน้ำตาลแดง อันกลางเดือนหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวสาใส่สีส้มให้พี่ดูเนาะอีกสีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนรุ่นเป็นตะกร้าที่สิบเก้านะคะ
ตะกร้าที่สิบเก้า สิบเก้าพี่สาใส่สีนี้นะ
ให้พี่แมนนะ โอเคได้เลย เดี๋ยวสาใส่สีส้มให้ดูอีกสีหนึ่งสามารถเอาไปใส่แยกชิ้นได้นะ งานสองเซตเอ่อสองชิ้นแบบนี้พี่สามารถเอาไปใส่แยกชิ้นได้เลยนะคะ
ใช่ พี่ พี่จ๋าลูกค้าใหม่น้องฝากกดติดตามร้านค้าให้หน่อยนะคะ
ฝากกดติดตามร้านค้าหน่อยนะพี่นะ เห็นไหมพี่ดูริ้วๆสิ เสื้อเขาจะเป็นริ้วๆแบบนี้นะคะเนื้อพีชดีมาก
สวยนะเห็นไหม
เป็นเนื้อแบบเนื้อใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่ใหญ่ใส่ได้ด้วย
ใช่ฝากซื้อคุณแม่ฝากซื้อให้คุณแม่ได้เลยนะคะ
นี่เลย
นี่
กดสั่งซื้อได้เลยน้องน้ำปักหมุดให้แล้วนะคะ
ปักหมุดให้แล้วนะคะ รุ่นนี้นะ ใส่สีนี่ไงหนูออกมา
สีน้ำตาลอ่าพี่จ๋ารุ่นนี้ตะกร้าที่ สิบเก้า นะคะ ที่พี่แมนถามเมื่อกี้นะ มีสามสีนะ เหลือสีละตัวแล้ว detail คือเก๋มาก ดีไซน์เขาเก๋มากพี่ดูสิ
ใช
เดี๋ยวสาใส่สีน้ำตาลให้ดู
่
มีสีเขียวหนึ่งตัว มีสีเขียวขี้ม้าหนึ่งตัว แล้วก็นี้นะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนาะ
ใช
โปรโมชั่นเหลือ
่
หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ คุณพี่ขาราคาใน TikTok เป็น สองพัน เนาะ แต่ว่าพี่กดเก็บคูปองด้วยนะคะ มันจะเหลือเซ็ตละ หนึ่งพันแปดร้อย นะพี่นะ รุ่นเนี้ยผ้าดีมาก รุ่นเนี้ยน่าเก็บจริง รุ่นนี้น่าเก็บสาก็เก็บไว้นะ รุ่นนี้สาว่ามันใส่สบายมากเลยนะคะ เนื้อพีชเป็นพีชใหญ่อัดทางลงแบบนี้นะคะ
มีไม่เยอะนะ
แล้วก็ชอบ มีกระเป๋ากางเกงด้วยนะคะ มีกระเป๋ากางเกงด้วยนะ เป็นคอปก นี่เป็นคอปกทรงคล้ายๆเหมือนปกเชิ้ต กระดุมมีสามเม็ดนะคะ
สวยด้วย
กระดุมมีสามเม็ดนะ แล้วตัวเสื้อเป็นลายการ์ตูน
พี่สามารถนำไปแยกใส่ได้ แต่หนูว่าใส่เป็นเซตสวย
สวยสาก็ว่าสวย สีส้มสวย
หน้าอกรุ่นนี้พี่สาวยืดหน้าอกให้หน่อยโห
โอ้โห รุ่นนี้ห้าสิบบวกเลย
เห็นไหมกระกระดุม
ทองมันก็แบบ คือมันจบอ่ะ งานเลี้ยงกลางวันก็ใส่ได้นะพี่นะ งานเลี้ยงตอนกลางวันอ่ะ แล้วมันพันเอ็ดอ่ะพันเอ็ดปกติได้แต่เสื้อนะคะ อันนี้คือได้เป็นชุดเดรสเลยนะคะตัวเดียวจบ
ไม่จำเป็นต้องใส่งานเลี้ยงก็ได้พี่ค่ะ ใส่แบบสบายๆ ออกไปข้างนอก อยู่บ้านอะไรได้หมดเลยนะคะ
ได้เลยนะคะ ตัวเดียวจบ
ใส่สบายๆอ่ะมาต่อที่
อ่ะ ไปชุดเซ็ต